น้ำแกงเดือดละ เฮาก็เอาปีลงเลยเจ้านี่ เอาปีลงใส่เลย อีแม่บิแคบหมูลงใส่ตวยนะเจ้านี่ แกงปีใส่หมูแล้วก็ใส่แคบหมูลงไปเจ้าวันนี้นะดอก อือหือ แกงปีใส่หมูใส่แคบหมูหม้อๆเจ้าวันนี้นะ อาหารพื้นบ้านล้านนาเมืองเหนือนี่ลำกูเมนูเลยเจ้า สวัสดีเจ้า วันนี้ลองกินดูปาเข้าครัวกับแม่แก้วเจ้า วันนี้อีแม่เปิ้นจะเยียะแกงปีใส่จิ้นหมูเจ้า เป็นแกงพื้นบ้านล้านนาเมืองเหนือ สูตรพื้นบ้านธรรมดาธรรมดาเนาะ แต่ลำเนอ ก่อนเฮาจะไปรับชมเปิ้นๆก็กดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้กันกำเนาะ ก็เดี๋ยวเฮาไปดูกันเลยเจ้า นี่เจ้า เฮาก็ใส่เม็ดผักป้อมลงไปตำก่อน ตามด้วยจะไคร้ซอยเจ้า หรือว่าตะไคร้เนาะ ตามด้วยหอมขาวกับหอมแดงเจ้า ใส่เกลือลงมาเจ้า ใส่พริกแห้งป่นลงไปเจ้า เสร็จแล้วเราก็โขลกส่วนผสมให้เข้ากันเลยเจ้า ตามด้วยกะปิเจ้า
ไป
นี่เจ้า เฮาตั้งหม้อแล้วก็เอาหมูใส่ลงไป ตามด้วยพริกแกงที่เฮาตำตะกี้เนาะ อันนี้เฮาจะใจ๊หม้อโคเรียคิงนะเจ้า ซึ่งหม้อตัวนี้เนาะ ดีไซน์สวยหรูตั้งในเป็นรูปดอกพุดนะเจ้า ทำให้อาหารบ่ติดหม้อเจ้านี่ เฮาก็จะก้อยๆกลนไปโดยที่เฮาบ่ใส่น้ำมันเลยนะเจ้าวันนี้ เสร็จแล้วก็เทน้ำล้างครกลงมาเลยเจ้า เติมน้ำลงไปเล็กน้อยเจ้า นี่เจ้าตั้งหม้อไว้สองนาที น้ำแกงเดือดละ เฮาก็เอาปีลงเลยเจ้านี่ เอาปีลงใส่เลย ทำแกงปีง่ายๆด้วยหม้อโคเรียคิงไดมอนด์เอ็กซ์ซีรีส์นะเจ้า ดีไซน์เหลี่ยมเพชรสวยหรู ถ้าเพื่อนๆสนใจหม้อรุ่นนี้ก็สามารถแอดไลน์สั่งซื้อได้ที่แอดไลน์ koreakingshop นะเจ้า เพื่อนๆก็ใส่โค้ด แอล เค ดี หนึ่งร้อย เพื่อนๆจะได้ส่วนลดทันทีหนึ่งร้อยบาทเนาะ นี่เจ้า อันนี้จะเป็นผักเครื่องเคียงที่ใส่ตัวเนาะ มีใบปูนะเจ้า หรือใบชะพลูนะเจ้า แล้วก็จะมีผักละตัวเล็กน้อย
นี่ก็
อันนี้ผักชีใบเลื่อยเนาะ นี่กำเดียวผมได้นะเจ้าดอก เรียบร้อยแล้วน้ำเดือดละ ตามด้วยผักละลงไปเลยเจ้า นี่แป๊บเดียวนะเจ้าก็สุกละ เป็นหม้อที่แบบว่าคนรักสุขภาพนี่สมควรที่จะสั่งมีติดบ้านไว้เลยนะเจ้า เพราะว่าบ่ใจน้ำมันเลยเนาะ ทำอาหารหรือจะผัดต้มทอดแกงยังได้หมดเจ้า ใส่ใบชะพูลงมาเจ้า ก็ผักชีฝรั่งลงมาเจ้า หรือว่าผักชีใบเลื่อยเนาะ ปิดฝาไว้ก่อนเจ้า นี่เจ้ามีแคบหมูตัว
มีแคบหมูลงไป
นี่ นี่แม่บิแคบหมูลงใส่ตัวนะเจ้านี่ แกงปีใส่หมูแล้วก็ใส่แคบหมูลงไปเจ้าวันนี้นะดอก เฮาก็บิบิบิลง <laughs> หรือว่าบิดลงนี่นะเจ้า
กากแคบไม่ใส่กากแคบหมูก็
ถ้าเฮาว่าใส่หมูเฮาใส่ก็แคบหมูก็ได้เนาะ แต่บ้านนี้เปิ้นมักจีนเจ้าเปิ้นก็จะใส่จีนหมูลงไปตัว <laughs> นี่เจ้าเสร็จแล้วก็กดกดกดกลให้มันยุบลงไปด้วยกันให้หน่อย อันนี้ใกล้จะสุกแล้วนะเจ้า หม้อตัวนี้นี่สุกเร็วมากๆเลยนะเจ้า อาหารบ่ติดหม้อตัวเนาะ หม้อไดมอนด์เอ็กซ์ซีรีส์รุ่นนี้นะเจ้าสวยงามหรูหรามาเฮาเลยเน้อดู เสร็จแล้วก็เติมชูรสลงมาเจ้า นี่ นี่เจ้าหลังจากเติมชูรสแล้วเราก็จะคนแล้วเดี๋ยวเราก็จะชิมดูก่อนเนาะ อาหารสุกเร็วมากๆเลยนะเจ้า ถ้าเพื่อนๆสนใจก็สามารถแอดไลน์ Koreaking Shop สั่งได้เลยนะเจ้า ใส่โค้ด แอล เค ดี หนึ่งร้อย เพื่อนๆจะได้ส่วนลดทันทีหนึ่งร้อยบาทเจ้า นี่อีแม่เปิ้นจะชิมละ ดู อือหือ พอควันเหรอ เห็นไหม หอมขนาดเลยนะวันเนี้ย อืม ลำอ่ะ จับแล้วอ่ะเนาะ จับแล้วเจ้าใส่ผักป้อมลงไปเจ้า
ใส่ ลงไป
หรือว่าผักชีเนาะ เรียบร้อยแล้วนะเจ้า สุกแล้วนี่
ลำลำลำ
ลำลำลำวะนี่
เรียบร้อย
เรียบร้อยแล้วเราก็จะตักใส่ถ้วยแล้วเจ้า พร้อมเสิร์ฟแล้วเจ้ากับข้าววันนี้ดอก อือหือ แกงปีใส่หมูใส่แค่หมูหม้อๆเจ้าวันนี้นะ อาหารพื้นบ้านล้านนาเมืองเหนือนี่ลำกูเมนูเลยเจ้า ของกินล้ำอยู่ที่คนมักเนาะเบิ่งเบิ่นว่านะนี่นะ ไผมักนี่ถึงเหมาะขนาดแกงปีนี่นะดอก โอ้ ควันกุนๆฮ้อนๆเลยเจ้า นี่แกงปีของเฮาน่ากินขนาดเจ้า แกงปีใส่หมูแล้วก็ใส่แคบหมูอ่อยให้น้อย แอมผักละกับใบชะพูผักชีใบเลื่อยนะเจ้าหม้อๆหอมๆเนาะ มากินข้าวตะกันนะเจ้า ดูหน้าตาน่ากินขนาดเน้อ